สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำอาหารกับครัวสร้างอาชีพ by ชมดาวค่ะ วันนี้เรามาทำ ผัดเห็ดรวมค่ะ มีเห็ด 3-4 ชนิดค่ะ มีเห็ด น่าจะเป็นเห็ดโคนขาวญี่ปุ่น เห็ดออรินจิค่ะ เห็ดโคนญี่ปุ่นประมาณนี้แหละค่ะ อันนี้ แล้วก็เห็ดเข็มทอง มีเห็ด 4 ชนิดค่ะ อันนี้เห็ดอะไรก็ไม่รู้เนาะ เราจะใส่หมูสับนิดหน่อย เพิ่มสีสันด้วยต้นหอม เราจะปรุงรสด้วย จะมีเคล็ดลับการปรุงอยู่ เครื่องปรุงอยู่ 3 อย่างค่ะ จะทำให้ผัดเห็ดรวมของเราอร่อย อันแรกก็คือ กระเทียมค่ะ ปริมาณกระเทียมนี่ต้องเยอะค่ะเพื่อนๆ กระเทียมประมาณ 1 หัวเลยนะคะเนี่ย กระเทียมสับแล้วประมาณ 1 หัว อย่างที่ 2 ก็จะเป็นน้ำมันหอยค่ะ น้ำมันหอยเนี่ยจะค่อนข้างเยอะกว่าเครื่องปรุงอย่างอื่นนะคะ หลักๆเลยก็คือน้ำมันหอยนี่แหละค่ะ ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ 2-3 ช้อนโต๊ะนี่ค่ะ แล้วอย่างที่ 3 ก็คือน้ำตาลค่ะ กลิ่นกระเทียม ความน้ำมันหอย แล้วก็น้ำตาลหวานนิดๆเนี่ยค่ะ จะทำให้ผัดเห็ดนี่กลมกล่อมหวานอ่อนๆ กลมกล่อมรสอ่อนๆนะคะ แล้วก็จะเพิ่ม รสดีรสหมูลงไป 1 ช้อนชาค่ะ ซีอิ๊วขาวประมาณ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ เรามาทำพร้อมกันเลยค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนใส่น้ำมันเลยค่ะ ใส่กระเทียมลงผัดเลยค่ะ ผัดกระเทียมให้หอมก่อน ใส่หมูสับเลยค่ะ พอหมูสับเรา ใกล้สุกแล้วเราก็ใส่เห็ดลงไปเลยค่ะ เห็ดเข็มทองไว้ทีหลังก็ได้ ใส่เห็ดที่มันสุกยากลงไปก่อน แล้วเราเอาเห็ดเข็มทองลงทีหลัง เติมน้ำนิดหน่อยค่ะ ปรุงรสเลยค่ะ น้ำมันหอยเราลงไปเลย 2 ช้อนโต๊ะ น้ำตาล รสดีค่ะ ซีอิ๊วขาว พริกไทยป่นค่ะ พริกไทยป่นนิดหน่อย เติมน้ำไปนิดหน่อย ชิมรสดูค่ะ รสชาติพอดีเลยค่ะ ใส่เห็ดเข็มทองลงไปสุดท้ายเลยค่ะ รอให้เห็ดสุกแล้วเราค่อยใส่ต้นหอมค่ะ ไฟแรงเลยนะคะ น้ำแห้งก็เติมได้นิดหน่อย รอให้เห็ดสุกดีก่อนค่ะ แป๊บเดียว โอเค เห็ดสุกดีแล้วใส่ต้นหอมเลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ปิดไฟเลย จัดจานเสิร์ฟกันเลยค่ะ ได้2จานเล็กนะคะเพื่อนๆ ตัดใส่จานเลยค่ะ ตักใส่จานแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟ รสชาติดีมากเลยค่ะ หวานกลมกล่อม มีความหวาน ความหอมของเห็ด หอมกระเทียม รสชาติอร่อยมากค่ะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งกิ้งๆ เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ